1. ใครจะดูถูกเราก็ให้เขาดูถูกเราไป แต่จงท่องให้ขึ้นใจว่า เราจะไม่ดูถูกตัวเอง 2. คนอื่นไม่ให้โอกาสเรายังไม่น่าเศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเอง 3. กระจกมันไม่เคยดูถูกใคร มีแต่คนที่ไม่มั่นใจที่ดูถูกตัวเอง 4. คนฉลาดไม่ใช่ผู้ที่ชนะการโต้แย้ง แต่คนฉลาดคือผู้ที่ออกห่างจาก